ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BilBlox นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาหาโทเค็นแบบ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า นะครับ แบบยากแบบปกติครับ แบบ hard อันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อยู่ที่บนน้ำพุตรงนี้นะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวหาแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็มาที่ป้ายโทเค็นตรงนี้นะครับปึ๊บ ต่อไปนะครับอยู่ที่สไลเดอร์นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บนนี้ด้วยนะครับ เอ้ยขึ้นด้านบนนะครับปึ๊บอ่าสไลด์ไปเลยซี่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาด้านใต้ตรงนี้นะครับ เป็นอันที่ห้าอันต่อไปนะครับ เราจะไปขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับ บนบ้านเด็กปึ๊บปึ๊บอันที่หกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปหน้าโรงเรียนตรงที่ต้นต้นไม้ตรงนี้นะครับ เป็นอันที่เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาที่บันไดร้านร้านซักผ้าตรงนี้นะครับ เป็นอันที่แปดและจากนั้นนะครับเราจะขึ้นมาบันไดฝั่งนี้ต่อนะครับ เป็นอันที่เก้าและต่อไปนะครับ เราจะไปที่ป้ายตรงสระน้ำตรงนี้นะครับ ป้ายรถเมล์นี่เป็นอันที่สิบนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปด้านหลังธนาคาร เป็นอันที่สิบเอ็ดนะครับ และต่อไปนะครับเราจะพี่เราจะไปที่ด้านหลังโมเทลตรงนี้นะครับ เป็นอันที่สิบสองครับ ต่อไปเราจะไปที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เอ้ยชาร์จแบตชาร์จแบตรถนะครับ ตรงนี้อันที่สิบสามนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่หน้าสนามบินหน้าสนามบินนะครับ เป็นอันที่สิบสี่อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่ต้นไม้ด้านหน้าห้างนะครับ ก็จะเป็นอันที่สิบห้านะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปที่ประตูเซเว่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขอเรียกเป็นเซเว่นหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเซเว่นสองนะครับสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้เอ้ยยังยังยังสิบหกแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปนะครับไปที่ข้างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นอันที่สิบเจ็ดต่อไปนะครับมาที่เสาตรงนี้นะครับ เป็นอันที่สิบแปดและจากนั้นนะครับไปที่บันไดนะครับ บันไดบันไดตรงวันเกิด ตรงร้านวันเกิดตรงนี้ครับ เป็นร้านปาร์ตี้แต่ว่านี่ครับ เป็นอันที่สิบเก้าแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาที่สถานีตำรวจตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมยี่สิบครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ ขึ้นไปเลยจะเจอตรงนี้นะครับ เป็นอันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปที่อ่าข้างข้างโรงพยาบาลนะครับปึ๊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 บตรงนี้นะครับยี่สิบสองแล้วก็ขึ้นด้วยนะครับ โอ้ยยากปึ๊บยี่สิบสามนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะไปที่บ้านนายกตรงนี้นะครับ เป็นยี่สิบสี่แล้วก็สุดท้ายพรำพรำพรำเรียบร้อยครับยี่สิบห้าได้แล้ว ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ BilBlox ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย